ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดอุดรธานี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมคำชะโนด ชั้น สอง สำนักงานสกสค จังหวัดอุดรธานี นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ร่วมการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายเฉลิมชัยแสนมหาชัย ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานสกสคจังหวัดอุดรธานีเป็นประธาน ซึ่งมีเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาได้แก่ การพิจารณาจ่ายเงินค่าสงเคราะห์ครอบครัว ชพค ชพส การพิจารณาถอนชื่อสมาชิก ชพค ชพส การพิจารณาคัดเลือกการให้ทุนการศึกษามูลนิธิทวีบุญเกต ประจำปี สองห้าหกแปด